สวัสดีครับพี่อ่ะวันนี้พี่มาทำอะไรครับ
วันนี้ว่าจะรถมาขายครับ
อ๋อพี่มีราคาในใจไหมครับผม
นี่ครับพี่
อ๋อมีราคาในใจเนาะอ่ะโอเคเฮียครับเฮียครับ
ค่ะ
พอดีมีลูกค้าจะเอารถมาขายครับผม
โอ้ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ลูกค้าเอารถ มิตซูบิชิแอททราจมาขายเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้เดี๋ยวขอหนูดูรถหน่อยนะคะขอตรวจสอบรถหน่อย
ได้ครับได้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 
ขั้นตอนการตรวจสอบรถเรานะคะเวลาที่จะซื้อเข้าเราก็ ดูสีสันรอบคันก่อนนะ อันนี้ก็คือสภาพใช้งานจากลูกค้าจริงนะคะเอามาขายให้เรานะวิธีการตรวจสอบนะคะรถที่ได้รับซื้อเข้านะคะเราก็จะซื้อเราก็จะดูว่าภายในนะคะ ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหรือเปล่านะคะตอนนี้เราจะใช้ไฟฉายส่องนะ มองลงมา ซ้ายขวานะคะมองดู เดิมทุกอย่างนะคะสติกเกอร์มกอยู่ครบหมดถือว่าผ่านนะคะฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยขัน สองข้างถือว่าผ่านนะคะเครื่องแห้งๆแบบนี้ นะรอยอาร์ค สีแต้มสีจากโรงงานนะคะ แผ่นเพจนะถือว่าผ่านนะคะแบบนี้นะ โอเคทีนี้เราก็จะมาดูหน้าห้องเครื่องแล้วนะคะเราก็จะมาดูที่ภายใน นะคะนี่คือขั้นตอนการคัดรถนะเข้ามานะคะแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ภายในคันนี้ แผ่นเพจเดิมนะคะไม่ซีดจางไม่หายไปนะคะ ดูซอกประตูนะคะ เดิม นะความเดิมนะอันนี้พาดูรถด้วยนะคะเป็นการแบบแบ่งปันข้อมูลนะ เม็ดอาร์คเสาประตูนะคะต้องมีอยู่ครบหมดยาวไปถึงข้างล่างนี้มีอ้อมคัน นะถือว่าผ่านไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆมาก่อนนะคะขอดูเลขไมล์หน่อย นะดูเลขไมล์สิคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ โอ้โห เอาสิ เลขไมล์37,000 กิโล สุดจัดคันนี้นะคะ คันนี้สุดจัดเลย นะ ต่อมา ดูประตูบานแรกเสร็จก็ ดูบานที่สองก็ดูเหมือนกันค่ะ ดูเหมือนกันเลยนะ เสาเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดไหมน้องเปิดท้ายพี่หน่อยค่ะลูก อยู่ครบหมดเดิมนะคะต้องเป็นรอยอาร์คอย่างนี้ทั้งบาน นะคะต้องเป็นรอยอย่างนี้แต้มจุดนี้ทั้งบาน ถึงจะเรียกว่ารถไม่เคยเกิดประสบอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะขอดูห้องท้ายหน่อยนะคะ สะอาดสะอ้าน แทบจะเขาเรียกว่า ไม่เคยแบบ ใส่ของขนของมาเลยดูมันไม่เปื้อนเลย นะดูเนี่ย นะ เนี่ยรถสวยต้องอย่างเงี้ยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะ เจ้าของเขาดูแลดีมากนะน้องยอดค่ะอันนี้มิตซูบิชิแอททรา มาทางนี้ค่ะบานนี้ก็ดูเหมือนกันนะบานนี้ก็ดูเหมือนกันนะ อยู่เหมือนกันเลยนะคะ นี่มีครบหมดใช่เลยทั้งบาน นะ อันนี้เลเวลเราตันแล้วนะคะเลเวลเราสูงแล้ว เราก็ดูแค่นี้พอรู้เลยว่า รถสวยแน่นอน
เพราะว่าถ้ารถโดนมาดูไม่ยากนะครับเนี่ย
ดูไม่ยากค่ะ ดูไม่ยาก ง่ายๆ ใครๆก็ดูได้นะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ 0812386699 โทรมาเลยนะคะ สวยทุกคันชัวร์นะ อันนี้ ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบหมด ต้องเป็นแบบนี้ทั้งบานนะ สีสันก็ โอเคใช้ได้ไม่37,000 กิโลเนาะฝากระโปรงหน้าลงเลยอ่ะ ทีนี้เรา รถสภาพขนาดนี้ ลูกค้ามีราคาในใจไหมเท่าไหร่คะเนี่ย
ทีแรกก็ตั้งราคาไว้ในใจว่าถามหลายๆเต็นท์นะพี่ว่าได้ประมาณ100,000หรือ100,000 120,000อะไรประมาณนี้
โอ้โห
ตั้งราคาไว้ในใจเพราะว่าถามหลายๆร้านอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่ก็เลือกร้านนี้ก็คือเคยมาซื้อร้านนี้
อ๋อ
ใช่นี่ดู
รถเก่าเราโอ้
ป้ายราคาของสมยงอะไรยังอยู่เลย
รถเก่า ดูทุกอย่างยกเว้นกรอบป้ายตัวเองนะ ว่ารถเก่าเรานะ
ใช่ใช่ดีดีดีครับดี
มันต้องสวยอย่างนี้ ใช้ดีไหมคะรถ
ดีไม่เคยซ่อมเลยพี่คันนี้
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะ ที่ยังซื้อแล้วก็นำรถคันเดิมมาขายนะคะ ที่นี่ก็ให้ราคาสูงที่สุดตอนนี้ลูกค้าไปวนดูมาแล้วใช่ไหมหาดูมาแล้วนะคะ
ใช่สูงสูง ใช่ใช่พี่ดูมาแล้ว
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนรับชมอยู่แล้วอยากจะเขาเรียกว่าติดต่อขอ ขายรถนะคะ ขายรถรับซื้อรับเทิร์นให้ราคาสูงนะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0812386699 นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่นำรถมาขายให้
ครับผม
นะคะ ก็
ก็ปิดไปเท่าไหร่
ลูกค้ารายต่อไป
ตอนนี้เฮียปิดไปเท่าไหร่ครับ
สูงให้สูงกว่าทุกที่แล้วกัน
ถูก จากที่อื่นให้120,000แต่ว่าเราให้เยอะกว่า120,000
นะ ให้แสนให้เยอะกว่า ถ้าที่อื่นให้120,000ให้100,000ลูกค้าเอามาขายลูกค้าก็ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs>
<laughs> นะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ให้เกียรติมาทำคลิปกับพวกเรานะคะ ก็ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของอะไรต่อไปบอกเลยนะคะ ว่ารถสวยแน่นอนนะ
ผมใหม่คลิปจากป้ายแดงนะครับผมเอาจากเราไปเอาไปไม่เคยซ่อมเลขไม่30,000นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ สวยมากใช้ดีมากอันนี้การันตีจากลูกค้าเก่าเลย
การันตีครับการัน ใช่ครับ
นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ